เป็นกระเทยใหม่ เป็นลูกชายหัวแก้วหัวแหวน อยากแล่นนำคนผู้บ่าว อยากแตกสาวพ่อกะรับบ่ได้ ตั้งแต่ชื่อในบัตรประชาชน ชื่อเฉลิมพล โอ้ย จะแม่นอยากอาย โอ้ย จะแม่นอยากอาย
ว้าย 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 กระเทยรุ่นพี่
สวัสดีค่ะ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC ยายเว่อร์ สเตอรูดเด้อค่ะ คุณครูแมวเหมียว อุ้ย พอใจหลายค่ะ เห็นเพลงเพลงนี้ก็คือ โอ้ย จะแม่นเหมาะสมกับเพิ่นเนาะค่ะ เป็นกระเทยรุ่นพี่คืนชีพเด้อค่ะ พี่น้องเด้อ เคยได้ยินเพลงนี้มาหลายครั้งแล้วล่ะ แต่ว่าบ่ทันได้เสร็จสมบูรณ์จักเทื่อเนาะค่ะ ครั้งนี้ก็จะต้องสมบูรณ์เนาะ ยายเว่อร์เนาะ คุณครูแมวเหมียวนี่ตื่นเต้นอย่างยิ่งเลยว่า อยากจะฟังเพลงนี้แบบเต็มๆ แล้วก็มี MV ที่สนุกๆ เนาะ คิดว่า โอ้ คือสิฮาตลอดเพลงเลยล่ะเนาะค่ะเนาะ เบิ่งแล้วแค่ MV ตัวอย่างนี่ก็พอแฮงล่ะ เพราะว่าเบิ่งแล้วก็สุดลายถืกใจเนาะ หัวอิกหัวอ่อยเนาะ แค่ขนาดแค่เบิ่งตัวอย่างแค่นี้เด้อ คุณครูแมวเหมียวก็ภูมิใจดีใจหลายๆ สิได้เห็นกระเทยรุ่นพี่คืนชีพมาให้พี่น้องสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้ซื่นได้ชมเด้อค่ะ ยายเว่อร์ให้กำลังใจ ให้กำลังใจสู้ๆ จ้า เดี๋ยวพวกเฮามาชมบรรยากาศการถ่ายทำ MV และก็การเข้าห้องอัดของยายเว่อร์เมื่อหลายๆ ปีก่อนเนาะค่ะ ว่าเป็นจั่งใดเนาะค่ะเนาะ แล้วก็รอติดตามผลงานกระเทยรุ่นพี่ได้ต่อไปเนาะจ้าเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อจ้าเด้อ
อยากแล่นนำคนผู้บ่าว อยากแตกสาวพ่อกะรับบ่ได้ ตั้งแต่ชื่อในบัตร
แกบอกไปเลย บอกแกไปจับแล้ว
โอ้ย จะแม่นอยากอาย จะแม่นอยากอาย เป็นบ่ส่วงก็ได้บุ ศึกษาพ่อบ่ได้ ศึกษาแม่บ่ได้ พ่อสิจ่มแม่สิจ่ม พ่อสิจ่มแม่สิจ่ม อยากแต่งโตเลิศเลิศ อยากเข้าแซ่แม่แม่ พ่อสิด่าแม่สิด่า พ่อสิด่าแม่สิด่า
ตื่นเต้นไง ดนตรีมันครับ
แรกๆ ก็อาจจะหลายอยู่ว่าเขาขายยังเป็นผู้สาว เดี๋ยวนี้ปีกาเขาเจ็บ สิบล้อเลี้ยงตัดไปยังบ่ทัน
คือเป็นจริงๆ อยู่ เอาเว้ย เปิดร้องเพลงผู้อื่นคือมั่นใจบ่ได้มีเจ้าของ
ดนตรีมันบ่กระด้านปานใด มันนับของดนตรีบ่ถืกทาง มันเข้าว่าตอนนั้น เฮามันฝ่าดนตรี มันเลยล้วน
เอา มันใจก็นั่น มันใจก็นั่น
มั่นใจรู้มั่นใจ เอาใหม่ เอาใหม่ เก็บ เก็บเลย อย่าเก็บเลยนะ อย่าเก็บเลยนะ
เอาจริง เอาจริง
เป็นลูกชายหัวแก้วหัวแหวน อยากแลงนำคนผู้บ่าว อยากแตกสาวบ่รักบ่ได้ เบิ่งแต่ชื่อในบัตรประชาชน เฉลิมพล โอ้ย จังแม่นอยากหา
เดี๋ยว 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 เอาใหม่ เอาใหม่ เป็นกระเทยมือใหม่
ลอยมาเสียงระนาบเดียวกันไหม เสียงนิ่มๆ ย่ายโตนกันนะ
ให้มันแอ๊บๆ ขึ้นมาเป็นเท่ๆ เหมือนกับที่เจ้าพระเอกมารับรอง เป็นกระเทยมือใหม่ เป็นลูกสาว เดี๋ยวเองใหม่อย่างนี้กันไหม เป็นกระเทยมือใหม่ ให้มันลงเสียงทุ้มกันน่ะ เป็นกระเทยมือใหม่ แต่ว่าให้มันฟังออกว่าว่าหยัง เป็นกระเทยมือใหม่
เป็นกระเทยมือใหม่